เป็นยังไงบ้างครับวันนี้จะได้ดูหนังกันแล้วครับความรู้สึกของแต่ละคนเป็นยังไงบ้างครับ
อ่า
ไปก่อนเลย
ครับผม
ใครก่อน
ตื่นเต้นมากครับเพราะว่าผมไม่เคยได้รับรู้อะไรมาก่อนเหมือนกันผมได้ดูทุกอย่างคือพร้อมทุกคน หนังรอบแรกดูพร้อมทุกคนตัวอย่างแรกดูพร้อมทุกคนโปสเตอร์ดูพร้อมทุกคนผมไม่เคยได้ดูอะไรก่อนเลยเพราะฉะนั้นผมตื่นเต้นมาก
นึกว่าจากแนวตัดพ้อ
แนวตัดพ้อนึกว่าโดนนึกว่าโดนแล้วนึกว่าโดนแล้ว
ครับผม
พี่เต๋อแล้วครับพี่
ครับผมก็โอ้ผมก็ตื่นเต้นเหมือนกันนะเพราะจริงๆผมก็ห่างหายจากการเล่นภาพยนตร์ไปพักใหญ่แล้วก็ดีใจมากที่กลับมาแล้วก็เป็นการกำกับคุณเสือครับเพราะว่าก็รู้จักกันมานานเจอกันมานานก็รอดูผลงานเขามาตลอดครับซึ่งก็คิดว่าน่าจะสนุกแน่นอนเพราะตอนถ่ายสนุกมาก ก็เป็นความตื่นเต้นว่าเออ โหเราจะหัวเราะเราจะแบบเหมือนแบบอึลดกางเกงไหมอะไรเงี้ย
คือรถกางเกงเลยเหรอ
ใช่กลัวอยู่
อ๋อกลัวอยู่
พี่เสือเหรอครับผู้กำกับ
ก็
เฮ้ยใจเย็น
เฮ้ยยังไม่ได้ตื่น
โทษ
ก็ตื่นเต้นครับหมายถึงว่าเราก็ มันเป็นโปรเจกต์ที่เราฟูมฟักมันมานานแล้วเราก็ happy กับมันทุก moment นะครับแต่ว่าพอถึงวันนี้มันก็ตื่นเต้นอยู่ดีเพราะว่ามันจะมีทุกคนจะได้ดูแล้วอะไรเงี้ยครับตื่นเต้นมากครับจริงๆเมื่อคืนหลับแต่ใช้เวลาอยู่พักใหญ่ๆมากครับใช้เวลาอยู่พักใหญ่
เมื่อคืนได้นอนหลับไหมครับพี่
หลับประมาณตีสองบอกทำไม
ไม่มัน detail ไปหน่อย
detail ไปหน่อยครับผม
ท่านหนึ่งนะครับ
ค่ะก็ตื่นเต้นมากๆเพราะว่าเป็นหนังเรื่องแรกด้วยค่ะแล้วก็จริงๆแอบพยายามจะดูตอนที่แบบเราไปลงเสียงกันแต่ว่าก็ไม่ดูก่อนทุกอย่างก็ลุ้นพร้อมทุกคนวันนี้เหมือนกันค่ะ
ผมไม่ให้ใครดูเลย
ขี้งกจัง
ขี้งกจัง
ขี้งกมาก
วันนี้ไง
ตื่นเต้นครับผมก็คอยถามพี่เสือตลอดว่าเป็นยังไงบ้างดูไปกี่รอบแล้วดูเป็นไงบ้างเขาจะบอกว่าเขา happy happy อะไรเงี้ยเขาก็จะบอกว่าเขาก็ยังรอฟังเสียงหัวเราะจากทุกคนให้มันแบบ unlock บางอย่างในหัวใจเขาผมเองก็ นี่วันนี้ผมเองก็จะมาผมเองก็ยังไม่ได้ดูเหมือนกันกับทุกๆคนเลยก็ตื่นเต้นเหมือนกันเพราะว่าอยากเห็นเหมือนกันว่าตัวละครที่ทุกคนสร้างสรรค์ออกมาสุดท้ายมันเป็น final เป็น character ในหนังจริงแล้วจะเป็นยังไงอย่างน้ำมนต์เองหรือว่าจะเป็นเสือโคร่งนักรบเองหรือไอ้ตาเองเนี่ยพอในเรื่องมันจะเป็นยังไงก็รอดูครับว่ามันจะหาอะไรอะมาก
ตอบดีโอ้ตอบดีนะ
วันนี้ก็มาดี
มาดีนะมาดีนะ
ขอบคุณ character ค่ะของแต่ละคน
ครับ
ได้รับบทบาทยังไงบ้างคะลองให้ฟังหน่อย
ครับผมอาไทยรับบทเสือโคร่งครับ ครับผม
มาเลย
เสือโคร่งก็คล้ายๆผมครับ
เจ้าชู้เหรอ
เฮ้ย
ไม่ใช่ใช่ไหม
เอ๊ะ
ยังไง
ต้องบอกว่า คล้ายๆผมเป็นคนที่ไม่มีพิษมีภัยกับใครพี่เป็นคนอารมณ์ดีซื่อๆครับผมใช่ขี้กลัว
ส่วนผมเป็นนักรบครับนักรบก็เป็นเหมือนกึ่งๆเป็นคนรวบรวมทีมนี้เข้ามาด้วยกันก็จะมีความแบบ ฉลาดเกมโกงนิดๆอะไรเงี้ยพยายามจะเหมือนแบบหาประโยชน์จากแบบสิ่งที่ตัวเองทำอะไรเงี้ยแต่ว่าลึกๆแล้วก็เป็นคนที่แบบเหมือนแบบไม่ยอมแพ้แล้วก็มีความตั้งใจที่ดี
ครับ
ของหนูเป็นรับบทเป็นลลิตาค่ะก็เป็น ผีคุณหนูเอาแต่ใจ
เฮ้ย
น่าจะเป็นผีที่น่ารักที่สุด
คุณหนูค่ะ ก็จริง ๆ ตอนถ่ายก็รู้สึกว่าทั้งตลกทั้งน่ากลัวไปพร้อมๆกันนะคะก็นั่นแหละค่ะ คิดว่าตัวละครมันก็เป็นผีที่แบบ ไม่ได้เป็นผีแบบน่ากลัวอย่างเดียว
มีด้านอื่นๆ
มีด้านอื่นด้วย
ก็น้ำมนต์ครับก็รับบทเป็นน้ำมนต์
ไม่ใช่เราต้า
อูก่อนเริ่มที่ต้าอูก่อน
เราเริ่มจากชื่อเราก่อน
เริ่มจากชื่อเราก่อน
เขารับบทเป็นสมองของทีมเขาคิดว่าเขาก็ยังรับบทเป็นสมองเขาคิดว่าเขาเป็นคนที่ฉลาดที่สุด
อ่า อ่า
เขาจะเป็นคนที่คอยคิดว่าแบบเอ้ยมันจะต้องไปยังไงเป็นยังไงบ้างวะ อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะเป็นคนที่เป็นคนค่อนข้างเก็บทรงนิดนึงหมายถึงว่า เป็นคนที่จริง ๆมีความกลัวอะไรอยู่เยอะแยะมากมาย แต่ว่าตัวเขาเองเขาเป็นคนที่จะแบบไม่อยากให้คนอื่นเห็นว่าเอ้ยผมกระจอกอะไรอย่างเงี้ยผมก็เท่นะครับอะไร
มีฟอร์ม
มีฟอร์มมีฟอร์ม
พีเอสค่ะการ casting บทบาทของแต่ละคนทำไมถึงเลือกแต่ละคนมารับแสดงเรื่องนี้
อืม
จริง ๆ ถ้าพูดแบบแต้มบุญผมสูงมากครับ คือทุกคนในนี้คือ choice แรกหมดเลยหมายถึงว่าเขียนตั้งแต่อยู่ในบทแล้วครับ คือเราอยากได้การรวมตัวของคนหลาย ๆ แบบที่มันจะเกิดเคมีใหม่ ๆ ครับหมายถึงว่าอย่างพี่เต๋อเสือเจอพี่เต๋อตั้งแต่เด็กเจอพี่เต๋อตั้งแต่เราอยู่นาดาว
เออครับ
หมายถึงเสือเด็กนะไม่ใช่พี่เด็กนะผมเด็ก แล้วก็
ตั้งแต่ยังเป็นลูกเสืออยู่เลย
ใช่ตอนนี้
อ้าวไม่ใช่โทษที
ครับ แล้วก็อาไทยเนี่ยเราชอบเขาเราตามเขามาครับเหมือนเขาเป็นตลกที่เขายังมีความจำมุกคลาสสิกทั้งหมดได้ แล้วเขาก็ฉีกเล่นใน way ตัวเองได้อะไรเงี้ยส่วนต้าอู่นี่ผมชื่นชอบเขามาก ผมเจอผมร้องเพลงเขาตลอดเวลา ใช่ใช่นั่นแหละ
ขอสักท่อนเอ้ยพูดเล่นพูดเล่นไม่ต้อง
โอเคโอเคโอเคแล้วก็เราทีนี้พอเราได้ 3 คนนี้แล้วเราก็อยากได้คนที่แบบเป็นเขาเรียกอะไรตัวเก๋า
อืม
อีกคนหนึ่งก็เลยเป็นต้องเป็นจานหนุยเท่านั้นอะไรเงี้ยพอได้ 4 คนและเราก็ต้องหาคนที่จะมีเขาเรียกอะไรนะออร่าความสง่างามที่จะมาสู้กับ 4 คนนี้ได้ ก็เลยคุยกับพี่ยอดที่เป็นโปรดิวเซอร์ว่าเอ๊ะเหนิงไหม ซึ่งตอนแรกอะการคิดเหนิงเป็นผีอะผมนึกไม่ออกแบบเอาจริงๆเราก็นึกไม่ออกแต่ว่าเหมือนพอคิดไปเรื่อยๆเรารู้สึกว่าเหนิงใช่ขึ้นเรื่อยๆ แต่ตอนคิดว่าใช่เนี่ยยังไม่ได้ชวน
อืม
แต่โชคดีว่าชวนแล้วน้องก็อยากเล่นอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยมาเป็นแก๊งนี้
กับเรื่องนี้มีความท้าทายมีความยากไงบ้างคะเพราะว่าแต่ละคนก็คือ energy ล้นมากๆเลยในการมารวมตัวกันอย่างเงี้ย
คนเดียวฮะที่
อ๋อคนเดียว
คนเดียวฮะ
อันนั้นจะเป็นตัวเต้าอู่คนเดียว
คนเดียวที่ energy ล้นมากๆคนเดียวครับ
ใช่คนเดียว
entertain ครับในกลัวว่าเขาจะเครียดกันเล่นหนังตลกเพราะว่า
อ่า ใช่
เพราะว่าแบบว่าแต่ละคนก็แบบว่า
อ้าว
ไปต่อไม่ได้ละ
อ้าวทำทรงเหรอ
อ้าว
นึกจะหยุด
แล้วเขานึกคนก็รอกันหมด
อะไรอ่ะ
ก็
คิดต่อเองเป็นไป
คิดไม่ทัน
ก็ต้องเตรียมตัวให้สู้กับ energy ของทุกคนได้ครับหมายถึงว่า เราต้องรอรับสิ่งใหม่ๆครับ เปิดสัมผัสในการรับว่าวันนี้เขาจะเติมอะไรมาให้เราเล่นอะไรมาให้เราบ้างเลยครับ
เขาเติมเยอะไหมครับพี่เสือ
หลังแรก ๆเขาจะเติมแบบบอกผมก่อน แบบว่า
คนไหนคนไหน
ทุกคนนั่นแหละทุกคนทุกคนคนนี้ก่อนเลยแบบว่า
อ๋อ
ขอเติมตรงนี้ได้ไหมเราก็ได้ รู้กันเราก็จะเกรงรอแล้ว แต่หลังๆเหมือนเขาชอบเห็นผม เสียสติในกองครับเสียสติในแง่ดีนะหมายถึงว่าชอบเห็นผมหลุดขำอ่ะเขาก็จะไปเตรียมเขาชอบกล้องสั่นมากเขาการเห็นกล้องสั่นแล้วต้องถ่ายใหม่อีกรอบเป็นความสุขของเขา
พี่อันนี้พูดตรงๆนะความท้าทายผมในแต่ละฉากที่เล่นอ่ะผมจะพยายามเปลี่ยนมุกเพราะผมอยากเห็นพี่ตากล้องอ่ะ
หัวเราะไหลสั่น
หัวเราะใช่ผมชอบมาก
ใช่
แล้วก็เป็นอย่างนั้นจริงๆ
แต่มันไม่เป็นอุปสรรคกับการทำงานใช่ไหมคะ
เป็น
อาจจะเป็น
เป็นแหละ
พี่ต้าเหนิงก็เหมือนกันเวลาผมเข้าผมอยากเห็นเขาหัวเราะนั่นคือความสุขของผม
แต่เหมือนว่าพี่เต๋อก็มีความสุขใช่ไหมคะที่มีน้องๆที่ตลกเฮฮาอยู่ด้วยกันเลย
โอ้ยนี่คำถามชี้นำมากนะครับมีความสุขครับคือจริงๆมันเป็นการออกกองที่ผมเชื่อว่าทุกคนน่าจะคิดเหมือนกันว่ามันต่อให้มันเหนื่อยแค่ไหนมันไม่รู้สึกเหนื่อยเพราะมันสนุกมากเลยครับมันมีความสุขมันแบบมาเจอแบบพี่ๆเพื่อนๆน้องๆแล้วมันแบบมัน happy มากเลยคือทุกครั้งก่อนจะออกไปเล่นมันจะแบบ vibe แล้วก็ energy ต่างๆมันดีมากๆเลย
พูดมาขนาดนี้แล้วเบื้องหลังน่าจะสนุกมากๆเลยนะพี่
โอ้มากมาก
spoil ได้ไหมหรือว่าแบบมีจังหวะไหนที่เราเล่นกันจนแบบไอ้นี่เลย
คือเบื้องหลังเนี่ย
เฮ้ย
เยอะมากครับคือไอ้ที่หลุดก็เยอะแต่ว่ามันมีหลายอย่างมากที่เอาจริงในชีวิตการแสดงผมนะผมหลุดขำน้อยมากแต่ว่าเรื่องนี้มันทำให้ผมแบบหลุดขำจนแบบจนหลุดไปเลยได้หลุดไปเลยจริงๆหัวเราะแบบไม่แคร์คนไปเลยอ่ะครับเยอะมากแต่มันเล่ามัน spoil ไม่ได้ดิ
ต้องแอบถามผู้กำกับว่าวันนี้ใส่ end credit ไว้กี่นาที
โอ้ยต้องให้รอดูต้องให้รอดูคือทุกอย่างในหนังผมเสียดายหมดเลยครับเพราะฉะนั้นผมก็เลยเอามาให้ดูทุกคนดูแล้วดูหมด
เอามารวมให้หมด
เอามารวมให้หมด
เป็นอีกเรื่องหนึ่งได้ไหม
end credit 2 ชั่วโมง45
โอ้โหยาวกว่าหนังอีก
หนัง20
หนัง20 20 นาที
ครับต้าเหนิงบ้างครับมารับบทเป็น character ที่ต้องเล่นเป็นผีด้วยมันยากกับเรามากขนาดไหน
จริงๆตอนที่พี่เสือชวนตอนแรกยังไม่ได้บอกบทอะไรเลย
ใช่ใช่
เจเอสบอกแค่ว่า
ยังไม่ได้บอกอะไรเลย
ไม่บอกเลยบอกว่าชวนแค่มาเล่นหนังก็เลยว่าโอเคเล่นแบบยังไม่รู้เลยใช่ยังไม่รู้เลยแต่ว่ารู้เป็นพี่เสือรู้เป็น GDH เราก็แบบโอเคแค่นี้เลย
เชื่อมือใช่ไหมคะ
อยู่มาตั้งแต่เด็กค่ะพี่เสือแบบตั้งแต่
ฮอร์โมน
พี่เสือก็แบบอยู่ด้วยมาตลอดก็เลยแบบไม่มีอะไรต้องกังวลแล้วก็พอมารู้รายชื่อนักแสดงอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าแบบเราฝากกับทุกคนได้อะไรอย่างเงี้ย
พอมารู้ตัวบทนะคะรู้บทบาทของเรา
พอมารู้บทก็ไม่ได้ติดอะไรค่ะรู้สึกว่าแบบเป็นบทอะไรที่แบบเราไม่เคยเล่นด้วยมันก็ท้าทายเราประมาณนึงแล้วก็แต่ละคนก็ท้าทายเราค่อนข้างมากอยู่
เรื่องนี้ต้องมีความเป็นน่ากลัวไหมคะแบบ
ต้องแห่ยังไงให้น่ากลัวแล้วบทบาทเรามันน่ารักไงคะพี่หนึ่ง
เราก็ไม่ต้องแช่เนาะ
เหมือนเราจะวิ่งไล่ซะมากกว่า
ใช่ใช่
เป็นผีถึงเนื้อถึงตัว
เห็นว่าเรื่องนี้จะตลกก็ตลกน่ากลัวก็สุดขีดเหมือนกัน
ครับ
ทำไมถึงจัดความตลกความน่ากลัวไปสุดโต่งคะ
คือผมชอบผมอยากเห็นทุกคนหัวเราะและสะดุ้งไปในเวลาเดียวกันนะครับหมายถึงว่าปลายทางของการทำหนังของผมมันคือการที่อยากเห็นคน enjoy อะฮะใช่เนี่ย
ถ้าลองทำตาม
ประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้ไม่ใช่ <laughs> ก็เลยพยายามแบบว่าเราตั้งโจทย์มาก่อนว่าเราอยากทำหนังผีที่พอถึงจังหวะน่ากลัวแล้วก็น่ากลัวนะ แต่ในขณะเดียวกันสถานการณ์มันก็จะนำพาไปสู่ความเป็นหนัง comedy อะไรอย่างเงี้ยด้วยครับใช่ใช่
ในปีนี้ถือว่าวงการภาพยนตร์คึกคักมากค่ะหนังผีสร้างรายได้
อือหือ
หลักร้อยล้าน
ครับ
เรามีความกดดันไหมคะหรือว่าความคาดหวังไหนบ้าง
ตอนแรกไม่กดดันหรอกพอพูดเขาเมื่อกี้มาผมว่าพี่ก็เริ่มกดดัน
ก็เริ่มแล้ว <laughs> หมายถึงว่าจริง ๆ ตอนนี้ถ้าพูดแบบ ตอนนี้ก่อนก็คือคาดหวังอยากได้เสียงหัวเราะจากทุกคนก่อนครับหมายถึงว่าเพราะว่าสำหรับอย่างที่ผมบอกว่าผมและทีมนักแสดงและทุกคนทำสิ่งนี้กันมาเสร็จแล้ว วันนี้มันจะเป็นของทุกคนแล้ว เพราะฉะนั้นความคาดหวังแรกสุดที่ผมพอจะคาดหวังได้คือผมอยากได้ยินเสียงหัวเราะและความสะดุ้งจากทุกคนเลยนะครับตอบดีไหมพี่
ตอบดีมากตอบดีมาก
อ่า
ฝาก
อุ้ย
ยุ้ยฝากแล้วอะ
เสือครับฝาก
ครับก็ฝาก 404 สุขีนิรันดร์ runrun ด้วยนะครับ ผมและทีมนักแสดงแล้วก็พี่พี่ทีมงานทุกคนนะครับ มองว่าหนังเรื่องนี้เป็นหนังที่รับประทานง่าย แต่ว่าเป็นรสชาติที่คุ้นเคย แต่ว่ามันเป็นความคุ้นเคยที่มันจะมีความจัดจ้าน แล้วก็ที่สำคัญผมอยากเป็นคนทำเมนูนี้ที่ให้เยอะอะครับหมายถึงว่าเวลาเราไปกินข้าวแล้วเราได้ข้าวที่แบบโอเคนี่คือข้าวที่เราเคยกินแหละ แต่ว่ามันจะเต็มไปด้วยเขาเรียกไงเครื่องปรุงใหม่ๆ
ใส่เครื่องเยอะ
ใส่เครื่องเยอะอะไรเงี้ยไม่ห่วงของแน่นอนครับ
ไม่ หวงของ
ก็ฝาก 404 สุขีนิรันดร์ runrun ด้วยครับผม
นี่
28 พฤศจิกายนนี้ทุกโรงภาพยนตร์ครับ
เย้
เขา insert ได้ เห็นแล้วครับเห็นแล้วเห็นแล้วครับ